สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ว่างๆอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร เลยซื้อนักเก็ตไก่มา เดี๋ยวเรามาทอดนะคะ กินดูนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เรามาดูนะคะว่าทอดยังไง ถึงจะให้ข้างในมันสุกนะคะ มาค่ะก่อนอื่นนะคะ เราเอานักเก็ตนะคะที่เขาแช่ฟิตมานะคะ เอามาให้มันละลายก่อน ให้มันนิ่มก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราทอดอย่าง แข็งๆอย่าง อย่างเขา ฟิตมานะคะ ข้างในเขาจะไม่สุกนะคะ เราต้องให้เขานิ่มอย่างนี้ก่อน คลายความเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเราทอดไม่เยอะเงี้ย เราใช้แค่นี้ก็พอค่ะ เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนพอเราตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ และเราหรี่ไฟค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้เขาละอุไปเรื่อยๆค่ะ พอได้สักครู่หนึ่งแล้ว แล้วเรามากลับด้านค่ะ ทอดนักเก็ตเนี่ยมันจะไม่เหมือนทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ถ้าเกิดทอดเฟรนช์ฟรายเราจะทอดทั้งเย็นๆได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทอดนักเก็ตเนี่ยเราก็ จะไม่ให้เขาเย็นนะคะ เพราะว่าข้างในอ่ะเขาจะได้ เก็บความร้อนของเขาได้ แล้วก็ข้างในของเขาจะสุกค่ะ อันนี้จะเริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ นี่ ที่เรากลับบ่อยๆคือจะให้เขาอะ เอ่ออมความร้อนนะคะ ไม่ให้สุกเป็นหน้าไหนหน้าหนึ่งไปเลยค่ะ และเราก็จะดูด้วยอันไหนไหม้ไม่ไหม้ค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะ เราเอาจานนะคะ วางด้วยกระดาษซับมันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ กินกับซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มของเขา แต่ตอนนี้กินไม่ได้มันร้อน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าข้างในสุกไหม นี่ค่ะนักเก็ตที่เราทอดกัน มันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเรากินกันให้ดูนะคะ อืม ข้างในสุกนะคะ เพราะว่าอะไร แป้นเคยทอดแล้ว มันไม่สุกข้างใน มันยัง เป็นสีขาวๆค่ะ ขาวนี่ขาวใส เพราะมันไม่สุกไงคะ นี่เราทอดกินได้แล้ว ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ อืม ขอบคุณนะคะที่ดูนะคะ ติดตามง่ายๆสไตล์แป้นด้วยนะคะ บาย กดด้วยนะคะ